ขอกราบสวัสดีแม่ๆพี่น้องปู่ย่าตายายหลานเหลนหลานเต้าทุกท่านนะวันนี้มาเจอช่องทาง Tong-kun ในเกม Minecraft ใน EP ปิดตำนาน 1.20 ช่องทาง Tong-kun นะทุกคน โอเคแล้วมาปิดตำนานเลยแล้วกัน เพราะเราก็จบ Ender Dragon แล้วขี้เกียจทำใช่ไหมแล้วมาเลยมาปิดตำนานเราจะพาดูตรงนี้ก็คือบ้านของเราทุกคน ไหนของก็ยังใช้ไม่หมดเลย นี่ก็ไม้สติ๊กอ่ะฮะ นี่ก็พวกเพชรพวกอะไรในวัน57นี่ดาบเพชรพวกนี้ นี่ก็ไม้ แล้วก็นี่ก็คือ อุปกรณ์ของกฎสภากุ๊กกิ๊กของเราที่ยังไม่ได้ใช้ทุกคน แล้วก็แมวตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย มี name tag ยังอ่ะ อ่ะฮะมีแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ โอเคแล้วก็ น่าจะหมดแค่นี้ทุกคน อ่าฮะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะก็ต้องขอ ปิดตำนาน Minecraft 1.20 เลยนะ งั้นก็ขอปิดตำนานเลยแล้วกันทุกคน ตอนนี้ยังไม่พาไปดูเลย ตอนนี้ผมก็มาทำเล่นแล้วก็ นี่ก็นั่นแหละเจ้าบ้านเนี่ยนั่น ขุด เลยเนี่ย คุ้มหน่วยหนึ่งอ่ะนั่นแหละ ฮะงั้นก็ต้องขอปิดตำนานทุกคนโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย